เรียนก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนเล่นเกมก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนทำงานก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนกีฬาก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมน ทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนใจใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจไม่เคยร้อนรนมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังคงหัวเราะมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังเดินต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนมองข้ามทุกความล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังมีความหวังมิสเตอร์เฟอร์แมนทุกวันยังสู้ต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยิ้มเบิกบานมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน แต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน เรียนก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนเล่นเกมก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนทำงานก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนกีฬาก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมน ทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนใจใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจไม่เคยร้อนรนมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังคงหัวเราะมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังเดินต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนมองข้ามทุกความล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังมีความหวังมิสเตอร์เฟอร์แมนทุกวันยังสู้ต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยิ้มเบิกบานมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน แต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน เรียนก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนเล่นเกมก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนทำงานก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนกีฬาก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมน ทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจไม่เคยร้อนรนมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังคงหัวเราะมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังเดินต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนมองข้ามทุกความล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตยังมีความหวังมิสเตอร์เฟอร์แมนทุกวันยังสู้ต่อไปมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยิ้มเบิกบานมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน แต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน เรียนก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนเล่นเกมก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนทำงานก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนกีฬาก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมน ทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนทำอะไรก็ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจก็ยังเพลินมิสเตอร์เฟอร์แมนชีวิตไม่ต้องเครียดมิสเตอร์เฟอร์แมนล้มแล้วก็ยังยิ้มมิสเตอร์เฟอร์แมนแต่ความรักไม่ล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนหัวใจยังแข็งแกร่งมิสเตอร์เฟอร์แมนแม้ทุกสิ่งจะล้มเหลวมิสเตอร์เฟอร์แมนยังมีรักเข้มแข็งมิสเตอร์เฟอร์แมน ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง Mr. Failman หัวใจไม่เคยร้อนรน Mr. Failman ชีวิตยังคงหัวเราะ Mr. Failman ชีวิตยังเดินต่อไป Mr. Failman มองข้ามทุกความล้มเหลว Mr. Failman ชีวิตยังมีความหวัง Mr. Failman ทุกวันยังสู้ต่อไป Mr. Failman หัวใจยิ้มเบิกบาน Mr. Failman แต่ความรักไม่ล้มเหลว Mr. Failman หัวใจยังแข็งแกร่ง Mr. Failman แม้ทุกสิ่งจะล้มเหลว Mr. Failman ยังมีรักเข้มแข็ง Mr. Failman แต่ความรักไม่ล้มเหลว Mr. Failman หัวใจยังแข็งแกร่ง Mr. Failman แม้ทุกสิ่งจะล้มเหลว Mr. Failman ยังมีรักเข้มแข็ง Mr. Failman เรียนก็ล้มเหลว Mr. Failman เล่นเกมก็ล้มเหลว Mr. Failman ทำงานก็ล้มเหลว Mr. Failman กีฬาก็ล้มเหลว Mr. Failman ทำอะไรก็ล้มเหลว Mr. Failman ใจก็ยังเพลิน Mr. Failman ชีวิตไม่ต้องเครียด Mr. Failman ล้มแล้วก็ยังยิ้ม Mr. Failman ทำอะไรก็ล้มเหลว Mr. Failman หัวใจก็ยังเพลิน Mr. Failman ชีวิตไม่ต้องเครียด Mr. Failman ล้มแล้วก็ยังยิ้ม Mr. Failman แต่ความรักไม่ล้มเหลว Mr. Failman หัวใจยังแข็งแกร่ง Mr. Failman แม้ทุกสิ่งจะล้มเหลว Mr. Failman ยังมีรักเข้มแข็ง Mr. Failman ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง Mr. Failman หัวใจไม่เคยร้อนรน Mr. Failman ชีวิตยังคงหัวเราะ Mr. Failman ชีวิตยังเดินต่อไป Mr. Failman มองข้ามทุกความล้มเหลว Mr. Failman ชีวิตยังมีความหวัง Mr. Failman ทุกวันยังสู้ต่อไป Mr. Failman หัวใจยิ้มเบิกบาน Mr. Failman แต่ความรักไม่ล้มเหลว Mr. Failman หัวใจยังแข็งแกร่ง Mr. Failman แม้ทุกสิ่งจะล้มเหลว Mr. Failman.